เอาอีกแล้วพ่อใหญ่ข่อย เอารถไป MOT มาขับมา พารถเอารถไปตรวจสภาพพี่น้องคะ เอารถไปตรวจสภาพ เพิ่งกลับมา ไปกับลูกๆ <laughs> ข่อยบ่ไปนำเด้อพี่น้องค่ะ พอดีข่อยเพิ่งเลิกงานมา ข่อยก็เลยบ่ไปค่ะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว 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 ไป อ่ะ Everything okay?
Yeah.
เพิ่นแดดดี แดดดี เพิ่นก็เลยเอารถไปตรวจสภาพพี่น้องค่ะ
Oh, it's not work. But you rev.
อ๋อ พ่อใหญ่เอารถไปตรวจสภาพ ไปตรวจ MOT มา เขาเอิ้นว่าไปต่อ พรบ. อีหยังแบบนี้ล่ะค่ะ บ้านเฮาไปต่อ พรบ. จักบาท How much, darling? How much? How much?
It was 37.
37
They bought a can of pop each. £39.
37 ปอนด์ แล้วก็บอกว่าเสียค่าขนมให้ลูกๆไปด้วย <laughs> เออ นั่นล่ะ กะเจ้าเนาะ กะเจ้าเลือกเองเนาะ <laughs> ไปกับลูกชายลูกสาวค่ะพี่น้องค่ะ แดดดีเพิ่นก็เลยฟ้าวเอารถไปตรวจสภาพค่ะ เอาไปต่อ พรบ. เนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าเอาไปต่อ พรบ. ล่ะค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เขาจะเอิ้นว่า MOT. Is that call MOT?
Yeah.
Yeah, every year. Yeah, the MOT, the every year. คล้ายๆ บ้านเฮาสิเอิ้น พรบ. ล่ะเนาะ แม่สมศรีก็บ่ค่อยฮู้เด้อค่ะเด้อ คันใช้คำผิดก็ขอโทษขออภัยนี่นะคะ พ่อใหญ่เอารถพ่วงไปตรวจ เอาไปตรวจสภาพมาค่ะ นี่นะคะ มุมน้อยๆ มุมหลังบ้านแม่สมศรีค่ะเพื่อนๆค่ะ สาวน้อยเพิ่นก็บ่อยากลงรถ เอาอยู่คือบ่ลงรถ ซาร่าขา ลงรถติล่ะ เด็กน้อยมักมักเด้อพี่น้องค่ะ เด็กน้อยมักรถมอเตอร์ไซค์ เอ้า ลงรถติล่ะ ซาร่าลงรถติล่ะ เป็นหยังคือบ่ลง เฮ้ย I'm not want to ลงพะนะ ลูกก็ได้ มื้อนี้แดดดี เพิ่นก็เลยชวน เพิ่นชวนแม่สมศรีอยู่ค่ะ แต่ว่าแม่สมศรีบอกว่าฉันบ่ไปค่ะ กลับมาจากเฮ็ดงานเนาะ เฮาก็อยากพักเนาะค่ะเนาะ ลูกชายก็มี ลูกชายใหญ่ก็อยู่ คือบ่ชวนลูกชายใหญ่ไป แม่สมศรีก็เลยว่าจั่งซี้ค่ะ
Please.
นี่แหละค่ะ เป็นคลิปสั้นๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ หากใส่คำเว้าบ่ถืกก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีค่ะเพื่อนๆค่ะ ม่วนบ่ อยู่เอารถไปกับ daddy ขี่รถกับ daddy ม่วนบ่ ม่วนบ่
What does ม่วน mean?
Are you enjoy? Are you สนุกไหม สนุกไหม ผม you ก็เป็นจั่งซี้ ได้ลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์ หัว you คือเป็นจั่งซี้ โอ้ย บึงน้อย บึงน้อย แม่นบ่คะ <laughs> นี่แหละค่ะ คลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ